ธรรมบรรยายต่อไปนี้เป็นการบันทึกเสียงจากหนังสือเรื่อง อาภรณ์ประดับใจ จากผลงานประพันธ์ของอาจารย์วศินทร์อินทสระ ซึ่งผู้ประพันธ์ได้กล่าวไว้ในคำนำตอนหนึ่งว่า หนังสือเล่มนี้ ตั้งใจจะเขียนเพื่อเยาวชนจึงทำแบบจดหมายจากพ่อถึงลูก เพื่อให้เขามองเห็นคุณธรรมอันควรจะนำมาเป็นอาภรณ์ประดับใจคือพรหมวิหารธรรม ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตเท่ากับอาภรณ์ประดับกายหรืออาจสำคัญกว่าเสียอีก มนุษย์เราประกอบขึ้นเป็นชีวิตด้วยส่วนสำคัญสองซีกคือซีกกายกับซีกใจ เราได้ให้ความสำคัญและเสียเวลากับการบำรุงบำเรอชีวิตซีกกายเป็นอันมาก แต่ละเลยขาดความเอาใจใส่ต่อชีวิตซีกใจ อันเป็นชีวิตส่วนภายในของเรา ซึ่งสามารถให้สุขให้ทุกข์แก่เราได้อย่างมากทีเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตส่วนภายในของพวกเราจึงขาดความสดชื่นเหี่ยวเฉา จิตใจของเราเต็มไปด้วยความกระวนกระวายเร่าร้อน แม้จะมีทรัพย์สินเสื้อผ้าอาภรณ์บริบูรณ์แต่ไม่ค่อยมีความสุข ใจไม่งามเพราะขาดอาภรณ์ประดับใจ ความอดทนความสงบสุภาพความมีเมตตาปราณีเป็นอาภรณ์สำคัญของใจ ทำให้ใจงาม เมื่อใจงามกายวาจาก็พลอยงามไปด้วย เพราะใจเป็นหัวหน้าเป็นนาย กายวาจาเป็นบ่าว อาภรณ์ประดับใจดีกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนแต่ผู้ใหญ่ก็อ่านได้ไว้สอนเยาวชนของตน เพราะทุกคนย่อมมีญาติที่เป็นรุ่นเยาว์กว่าตน อันหนึ่งอายุของคนเรานั้นมีสองอย่างคืออายุกายกับอายุจิต มีบางคนที่อายุทางกายแก่ไปตามกาลเวลาแต่อายุจิตไม่ได้เจริญขึ้น ยังคงเป็นผู้เยาว์ในเรื่องอายุจิตอยู่นั่นเอง จิตไม่ได้พัฒนาไปเลย สิ่งเป็นเครื่องพัฒนาจิตก็คือธรรม ปราศจากธรรมเสียแล้วอายุจิตจะเจริญได้อย่างไร บุคคลผู้มีคุณสมบัติสี่ประการดังที่ปรากฏในหนังสือนี้ นับว่าเป็นพรหมในร่างมนุษย์คือเป็นผู้ประเสริฐ ธรรมเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอัคคัญยสูตร ขอให้ชาวเรามาช่วยกันปฏิบัติธรรมและส่งเสริมธรรมให้เจิดจ้าอยู่ในสังคมมนุษย์ เพื่อมวลมนุษย์จะได้มีความสุขยิ่งขึ้น ด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่ง วศินทร์อินทสระ อาภรณ์ประดับใจข้อที่หนึ่ง เมตตา ลูกรัก พ่อจะพูดถึงคุณธรรมที่ลูกควรปลูกฝังให้เกิดขึ้นมีขึ้นในตน ในจดหมายฉบับต่อต่อไปก็คงเป็นทำนองเดียวกัน ถึงจะพูดเรื่องอื่นบ้างก็เพียงเล็กน้อยปลีกย่อย ส่วนใหญ่หรือส่วนที่เป็นหลักจะพูดกับลูกถึงคุณธรรม ซึ่งลูกจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ยังขาดคุณธรรมอยู่เป็นอันมาก พ่อกล้าพูดกับลูกว่า เด็กของเราส่วนมาก แม้ผู้ที่ได้เรียนหนังสือสูงก็ยังเรียกว่าเป็นผู้มีการศึกษาสมบูรณ์ไม่ได้เพราะยังไม่มีคุณธรรมดีพอ ผู้ที่จะเรียกได้ว่ามีการศึกษาสมบูรณ์นั้นจะต้องมีความประพฤติดีคือมีคุณธรรมดีด้วยนั่นเอง บ้านเมืองที่พลเมืองขาดคุณธรรมนั้น เรียกว่ามีประชากรที่ขาดคุณภาพ จะเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนไปไม่ได้ พ่อจะค่อยๆพูดเรื่องคุณธรรมกับลูกทีละข้อสองข้อ เท่าที่โอกาสและเวลาจะอำนวยให้พ่อทำได้ วันนี้พ่อจะพูดให้ลูกฟัง ถึงคุณธรรมสำคัญที่ควรปลูกฝังให้มีในใจ คือเรื่องเมตตากรุณา ซึ่งอยู่ในหมวดธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารแปลว่าธรรมเป็นที่อยู่ของผู้ประเสริฐ คือผู้ที่จะประเสริฐได้ จะต้องมีพรหมวิหารธรรมนี้เป็นที่อยู่ แต่หมายถึงเป็นที่อยู่ในใจ ใจที่อยู่กับพรหมวิหารจะเป็นใจที่ประเสริฐ เมตตานั้นคือความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แต่ความรักที่เป็นเมตตานั้นจะต้องเป็นความรักที่ไม่เจือด้วยราคะแบบที่ชายหญิงรักกัน แต่จะเป็นแบบพ่อแม่รักลูกหรือเพื่อนรักกัน ด้วยมีความปรารถนาดีต่อกัน คนรักสัตว์ด้วยเมตตาต่อมันไม่ประทุษร้ายมัน มองเห็นมันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ซึ่งเป็นลักษณะร่วมของสัตว์โลกทุกชนิดทุกประเภท เมื่อจะแผ่เมตตาก็ขอให้ลูกนั่งหรือยืนทำใจให้สงบสักครู่หนึ่ง รวมพลังจิตให้สงบนิ่ง แล้วพึงนึกพูดในใจหรือพูดออกเสียงเบาๆว่า ขอสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขเถิด ว่าซ้ำหลายๆหนก็ได้ นี่เป็นการแผ่ทั่วไปหรืออโนทิสภรณา ถ้าลูกต้องการแผ่เมตตาเจาะจงถึงคนใดคนหนึ่งที่ลูกต้องการ ก็พึงทำจิตให้สงบ รวมพลังจิต แล้วส่งกระแสแห่งเมตตาไปให้เขา พร้อมด้วยนึกพูดในใจว่า ขอให้เขาเป็นสุขเถิด พร้อมกันนั้น ลูกพึงนึกถึงหน้าตารูปร่างของเขา และมองเห็นมโนภาพหน้าตาของเขาสดใสแจ่มใสและผาสุก ทำอย่างนี้เรียกว่าแผ่เมตตาโดยเจาะจงหรือโอทิสภรณา กระแสแห่งเมตตาจะพุ่งออกจากตัวลูกพุ่งตรงไปยังบุคคลที่ลูกแผ่ถึง หรือถ้าลูกแผ่เป็นอโนทิสภรณาคือไม่เจาะจง กระแสแห่งเมตตาก็จะซ่านออกเป็นรัศมีแผ่เป็นวงกว้างออกไปโดยรอบ เป็นกระแสที่เยือกเย็นนำความสงบสุขมาสู่ตัวลูกเองและสัตว์ทั้งหลายทั่วๆไป ลูกคงจะต้องยอมรับว่า พลังจิตของคนเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและเป็นสิ่งสำคัญมาก คนที่มีพลังเมตตาสูงจะเป็นคนมีเสน่ห์ ดึงดูดให้ผู้อื่นรักใคร่นิยมนับถือ ใครเข้าใกล้ก็อดรักไม่ได้ แต่ทั้งนี้ลูกจะต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่า ลูกปลูกฝังเมตตาให้เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่จุดประสงค์เพื่อให้ผู้อื่นรักลูก แต่เพื่อให้ลูกมีจิตซึ่งเปี่ยมด้วยความหวังดีต่อผู้อื่น เพื่อให้จิตของลูกมีธรรมอันประเสริฐเป็นที่อาศัยอยู่ ส่วนความรักที่ผู้อื่นจะพึงมีต่อลูกนั้นถือว่าเป็นผลพลอยได้ หรือเป็นผลอันเกิดขึ้นเองโดยธรรมดา เปรียบเหมือนดอกมะลิบานแล้วหอมเอง ซึ่งเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น ใครได้เข้าใกล้ก็ชื่นใจชุ่มเย็น เขาจึงรักดอกมะลิซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกเหมือนกัน เมตตาจึงเป็นอาภรณ์ประดับใจที่สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งทุกคนควรมีไว้ ผู้หญิงที่สนใจแสวงหาเสื้อผ้าอาภรณ์มาประดับกายนั้นก็ดีอยู่ดอกแต่ควรมีเมตตาไว้ประดับใจด้วย จึงจะสวยงามทั้งภายนอกและภายในมีเสน่ห์ไม่จืดจาง ถ้าลูกจะเจริญเมตตาตามหลักของพุทธศาสนา ให้ลูกพิจารณาถึงโทษของโทสะและคุณของขันติก่อน โทษของโทสะมีอยู่เป็นอันมากมีให้เห็นอยู่ทั่วไป มันเป็นสิ่งทำลายตนและผู้อื่น ทำลายตนก่อนแล้วลามไปทำลายผู้อื่น เหมือนไฟไหม้เกิดขึ้นที่บ้านเราไหม้บ้านเราก่อนแล้วลามไปไหม้บ้านคนอื่น ถ้าไม่ช่วยกันดับมันจะลามต่อไปตราบเท่าที่ยังมีเชื้อให้เผา หรือจนกว่าจะไปเจอแหล่งน้ำเข้า การป้องกันไม่ให้ไฟไหม้บ้านเราจึงเท่ากับช่วยป้องกันบ้านคนอื่นไปด้วย และการช่วยกันดับไฟซึ่งบังเกิดขึ้นที่บ้านคนอื่นก็เท่ากับได้ป้องกันบ้านของเราไปด้วย ไฟคือโทสะนี้ย่อมดับได้ด้วยน้ำคือเมตตา เมื่อใจเอิบอาบอยู่ด้วยเมตตาโทสะย่อมไม่เกิดหรือเกิดได้ยาก ไฟย่อมไม่เกิดจากแหล่งน้ำหรือว่าลูกเคยเห็น พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ไม่มีเคราะห์ใดเสมอด้วยโทสะ หรือนัตถิโทสะสโมคโห หมายความว่า เมื่อใดเกิดโทสะหรือความโกรธ ขอให้ลูกระลึกว่าเคราะห์ร้ายกำลังมาแล้ว ขอให้รีบสะเดาะเคราะห์นั้นโดยรีบดับโทสะเสียให้เร็วที่สุด อย่าให้อยู่นาน เพราะมันเป็นอันตรายแก่ลูกเองก่อน แล้วจะลามไปเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นต่อไป เมื่อลูกเป็นเหตุแห่งอันตรายแก่ผู้อื่น ลูกได้สร้างเวรกรรมขึ้นแล้ว และมันจะย้อนกลับมาสนองแก่ลูกในภายหน้า